และหมายเลขต่อไปนี้ที่ประกาศคือ 3 คนสุดท้าย และหากหมายเลขที่ไม่ได้เข้า 3 คนสุดท้ายครับ จะได้รับรางวัลรองอันดับ 3 มิสแกรนด์เพชรบุรี 2023 ไปถึง 3 คนด้วยกันฮะ และหมายเลขแรกที่เข้ารอบ 3 คนสุดท้าย มิสแกรนด์เพชรบุรี 2025 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 3 ครับน้องพลอยวลินทร์ เพ็ญชาญวัฒนกิจ ยินดีกับหมายเลข 3 น้องพลอยด้วยนะครับ และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 15 ครับน้องพันธุ์ ปัญจรัตน์ ชัยยันบู ยินดีด้วยนะครับ และอีกหนึ่งที่นั่ง ที่จะได้ไปต่อใน 3 คนสุดท้าย มิสแกรนด์เพชรบุรี 2025 ได้แก่หมายเลข ผมต้องดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ เพราะว่า กลัวจะอ่านผิด และหมายเลขนี้คือหมายเลขไหนดังเลขนั้นเข้าฮะ หมายเลข 16 ครับน้องเฟิร์นกนกวรรณ หมายเลข 3 น้องพลอยวลินทร์ เพ็ญชาญวัฒนกิจครับ หมายเลข 15 น้องพันธ์ ปัญจรัตน์ ไชยยันต์บูรณ์ หมายเลข 16 น้องเฟิร์นกนกวรรณ เทพสูตรครับ เอาละครับและตอนนี้เราจะเข้าสู่รอบตอบคำถาม 3 คนสุดท้ายนะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วและเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นมิสแกรนด์เพชรบุรี 2025 ดังนั้นขอให้นางงามทั้ง 3 หมายเลขตั้งใจฟังให้ดีนะฮะ เหมือนเดิมครับเราเป็นคำถามจากระบบดิจิทัลเช่นเดียวกัน มีคำถามหมายเลข 1 หมายเลข 2 และหมายเลข 3 เลือกหมายเลขไหนนะครับ เดี๋ยวพิธีกรจะอ่านหมายเลขนั้นนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หมายเลข 3 กันก่อนเลยครับน้องพลอยวลินทร์ เพ็ญชาญวัฒนกิจครับ เชิญไมค์ได้เลยฮะ คำถามมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ น้องพลอยเลือกหมายเลขไหนฮะ
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข 1 นะครับคำถามถามว่าอะไรคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ และคุณจะจัดการกับความกลัวนี้อย่างไร อีกครั้งนะครับ อะไรคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ และคุณจะจัดการกับความกลัวนี้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพลอยคือการสูญเสียค่ะ เพราะการสูญเสียเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และสิ่งที่พลอยเลือกใช้ในการแก้ปัญหา คือการทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่า According to my experience, I lost my grandmother without saying anything because I think that tomorrow is coming, but unluckily she passed away without I saying her that I love her so much. Thank you.
นี่คือคำตอบครับน้องพลอยหมายเลข 3 เชื่อว่าเป็นคำตอบที่ถูกใจใครหลายๆคนนะฮะสำหรับหมายเลข 3 น้องพลอยนั่นเอง มาถึงหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 15 ครับ น้องพั้น ปัญจรัตน์ ไชยยันต์บูรณ์ และตอนนี้คำถามของเราเหลือหมายเลข 2 และหมายเลข 3 เลือกข้อไหนดีครับ เชิญใหม่ฮะ น้องพันเลือกข้อไหนดีครับ
หมายเลข3ค่ะ
ข้อ 3 นะครับคำถามถามว่าอะไรคือผลกระทบการใช้สื่อโซเชียลที่มีผลต่อเยาวชน และคุณจะแก้ไขมันอย่างไร ฟังอีกครั้งนะครับ อะไรคือผลกระทบการใช้สื่อโซเชียลที่มีผลต่อเยาวชน และคุณจะแก้ไขมันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะสำหรับน้องพันธ์นะคะ การผลกระทบสื่อโซเชียลต่อเยาวชนนะคะ ก็คือมีปัญหาทางด้านสุขภาพค่ะ แล้วก็ด้านการศึกษาหรือการใช้ชีวิตนะคะ การเข้าร่วมกับผู้อื่นด้วยค่ะ เพราะว่าการใช้สื่อโซเชียลมากเกินไป นะคะ จะทำให้เราอาจจะมีสุขภาพเสีย ด้านการศึกษาก็สูญเสียด้วย แล้วก็อาจจะทำให้ก้าวร้าวขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคำตอบจากน้องพันธุ์หมายเลข 15 เอาละครับมาถึงหมายเลขต่อไปหมายเลข 16 น้องเฟิร์นครับเชิญครับ และคำถามของคุณเหลือ 1 ข้อนี้ก็คือข้อที่ 2 นั่นเอง เอาละครับเราจะให้นางงามตั้งใจฟังคำถามนะครับคำถามถามว่า ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง คุณคิดว่าใครเป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายกว่ากันเพราะอะไรฟังอีกครั้งนะครับ ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง คุณคิดว่าใครเป็นคนที่ใช้ชีวิตง่ายกว่ากัน เพราะอะไรถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเฟิร์นเลือกผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมโดยทั่วไป แต่คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ย ถ้าเขามีความตั้งใจแล้วเขาสามารถที่จะเป็นผู้นำได้อย่างดีมาก ยกตัวอย่างนั่นก็คือเฟิร์นเอง ถึงแม้ว่าเฟิร์นจะเป็นผู้หญิงแต่เฟิร์นก็เป็นผู้นำเฟิร์นเป็นผู้นำครอบครัว เฟิร์นเป็นเจ้าของ hair bar อันดับหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี เฟิร์นเป็น CEO บริษัททัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศไทย และนี่แหละค่ะ ไม่จำกัดความสามารถแค่เพียงผู้หญิง เพราะฉะนั้น equality injustice believe in yourself no matter what how you are. Thank you.
และนี่คือคำตอบนะครับของน้องเฟิร์นหมายเลข 16 และนี่คือ 3 คนสุดท้าย ขอบคุณทั้งสำหรับทั้ง 3 ท่านด้วยนะสำหรับคำตอบนะครับ เอาละครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาลุ้นกันว่าใครคือมิสแกรนด์เพชรบุรี 2025 ขอบคุณทั้ง 3 หมายเลขด้วยนะครับ